ไม่ต้องอะไรมากเลยไหม
น่ากินมาก
สุดยอดง่ายไหมเปิดมาเลยครับผมใช้น้ำแกงส้มตาเชฟบุ๊คเลยนะสำคัญที่สุดคือต้องเขย่าเยอะๆแล้วก็เทจะกินแกงส้มอะไรก็ได้ง่ายหมดไม่มีผงชูรสไม่มีสารกันบูดด้วยนะตัวนี้ปิดฝาเลยจ้ะรอให้เดือดวันนี้เรามีเนื้อสัตว์เป็นกุ้งน่ากินน่ากินแบบนี้แล้วก็มีผักกระเฉดน้ำเดือดแล้วใส่เลยครับกุ้ง จะใส่ผักใส่เนื้อสัตว์อะไรก็ตามรอน้ำเดือดไม่ต้องปรุงเพิ่มทีนี้ผักกระเฉดเป็นผักที่สุกมากเกินไปจะเหนียวพี่ต้องให้หม้อนี้มันเดือดจัดๆแล้วค่อยเอาไปราดคือถ้ามันเดือดไม่จัดแล้วพี่ไปราดสิ่งที่เกิดขึ้นคืออุณหภูมิของน้ำมันลดลงเร็วมากผักมันก็จะไม่ค่อยสุกเสร็จปุ๊บเดือดแบบนี้กุ้งสุกแล้วพี่เอามาราดเลยต้องแบบนี้เลยนะ ต้องแบบนี้เท่านั้นนะถ้าไม่เดือดจัดแบบนี้ไม่ได้นะแค่นี้พี่ได้แกงส้มผักกระเฉดแล้วรับรองผักกระเฉดพี่จะไม่เหนียวเลย
น้ำแกงส้มพร้อมรับประทาน สูตรโบราณตาเชฟบุ๊คครับผม ผลิตจากวัตถุดิบธรรมชาติแท้ 100%ไม่มีผงชูรส ไม่มีสารกันบูด ไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่ม ในนี้มีเนื้อปลาเข้มข้นอยู่แล้วถึง 25%ใส่ผักใส่เนื้อสัตว์ก็อร่อยกับแกงส้มได้เลย ใครที่สนใจตอนนี้เรามีโปรโมชั่นดีๆ รออยู่ครับผม